สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เจอกับเซอร์วิงจิ้งจอกเก้าหางโคตรเท่ว้าว เท่มาก เดี๋ยวเราก็จะเอาอันที่มีแล้วออกนะ อันนี้เอาออกดีไหม ไม่รู้จะเอาอะไรออกเลยอะนะแบบเอาแบบอันนี้อันนี้ ฮึบฮึบอันนี้ใกล้ๆใกล้ๆกัน เอา ไปค่ะ น่ารักอ่ะน้องน่ารักมาก น้องน่าจะตัวใหญ่มากแน่เลย จึ๊บ โอ้โหย ออกไป19 เมตร จึ๊บ เฮ้ย ก็ตกใจอ่ะ ไอเราก็ตกใจโห ทำไมใหญ่อันจังอ่ะ โหเยอะจัด เอาเป็นว่า โอ้8 กล่อง เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อันนี้ไม่เปิดแล้วกันนะคะ เพราะว่ามีแล้ว เก็บสะสมกล่องไว้ <laughs> จึ๊บ ไม่เปิด199ครับ จึ๊บ ไม่เปิดไม่เปิด349ไปกันต่อ โอ้โห ได้อันนี้มาคือไม่คุ้มสุดแล้วมั้ง <laughs> 499 โอ้โห เหมาตู้ตามระบบเลยนะ เปิดให้ดู 24 ชั่วโมงจ้า เหมาตู้ตามระเบียบไปเลยค่ะทุกคน โอ้โห โทษเท่อะ ไป เดี๋ยวไปเล่นให้ดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย สวัสดีทุกคนทุกท่านทุกคนทุกคนเลย คาถายังเงาพันล่าง นี่ค่ะวันนี้เห็นน้องจิ้งจอกเก้าหางไหม และเราได้นำน้องมาขี่แล้วค่ะ โอ้โห น่ารักมาก น้องจิ้งจอกเก้าหางนี่เลยค่ะ ก็คือเป็นน้องสกายวิงจิ้งจอกเก้าหาง แต่เราอะไปยืนบนหลังน้อง อยากขี่น้องอะทำไมให้ยืนก็ไม่รู้เนาะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าน้องเท่มาก ดูดิ น้องโคตรเท่ นับหางสิมี9หรือเปล่า น่าจะ9แหละเนาะ <laughs> น่ารักมาก ดูหน้าน้องนี่ น่ารักอ่ะ คือแบบน่ารักนุ่มนิ่มมากเลยอะค่ะ ก็คือเราจุ่มนะคะ เหมาตู้ไป 1,922 เพชรนะคะทุกคน ตอนนี้เรามาโดดตรงนี้เลย หลุมอากาศ โอเค ไปค่ะ โดดปุ๊บ เก็บของปั๊บ ยิงปุ๊บ ตามนี้ ตามนี้ โอเค โดดปุ๊บ ตั้งไอวอลปั๊บ แดงไง ยิงปุ๊บ ตึ้ง มาดิ มาดิ เน่ พันปักษา เฮ้ย เรียบร้อยค่ะ 1 คิวจังหวะนี้ กดสับไปเลย ตึ้ง โอเค 1 คิวแรกนะคะ จังหวะนี้ นี่เลย เท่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  เป็นไงบ้างคะ skill ใหม่ คือบางอันก็จำไม่ได้นะคะ ว่า skill พันปักษาหรือ skill แก่นซากุระอะไรสักอย่าง กดไปเหอะค่ะ เดี๋ยวก็ไปเองนะคะ <laughs> กดผิดก็ไปข้างหน้า กดถูกก็ไม่ไปค่ะ <laughs> ตลกมากทุกคน แล้วก็มีกอซ่านะคะ เป็นกอซ่าของ ซาสึเกะนะคะ ระยะ 2 แม่นยำ 1 นะคะ แต่ว่าไม่ได้มารีวิวให้ดูนะคะ เอาไว้เป็นเกมหน้าแล้วกันนะ ลืมว่ามีกอซ่าค่ะ <laughs> ก็เลยเล่น skill เด็ก rank กันสักหน่อยนะคะ คู่กับฟาร์มา3กันไปเลย นี่ ไปค่ะ ไปกันต่อ เป็นกอซ่าซาสึเกะนะคะ สีม่วงๆเท่มาก เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะคะ ก็ได้จุ่ม 8 กล่องไปนะคะ แต่ไม่ได้ถาวรนะคะ ได้เช่าล้วนเลย <laughs> ใครจุ่มมาแล้วกันแล้วบ้าง ได้กี่วันกันบ้าง มาพิมพ์บอกกันได้นะคะ หรือว่าใครดวงดีได้ถาวรหรือเปล่า แต่ประเด็นก็คือ ใดๆก็คือน้องสกายวิงจิ้งจอกเก้าหางคือทำออกมาได้น่ารักมากๆเลยนะคะ ชอบมากๆเลยส่วนตัวนะคะ ชอบสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วนะคะ อะไรที่เป็นสัตว์แนนเอาหมด <laughs> มันน่ารักมากทุกคน โอเค เดี๋ยวฟาร์มของต่อไปเลยละกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้กดใช้ได้นะ แล้วพี่กบนะคะ จะเอาของมาให้เรา นี่ พี่กบชื่อว่าอะไรทุกคน ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน เราก็จะมาเล่น skill เด็ก rank ให้ดูนะคะ ว่ามันแรงแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตาหน้านะคะ เอาเป็น กอซ่าซาสึเกะ มาคู่กับ skill เด็ก rank นะคะ นี่
A few moments later.
ไปกันต่อ จังหวะนี้ โอ้โห หาคนยากมากทุกคน โอ้นี่ไง ไหนวะ เราตาถั่ว เราตาฝาดโอ้ยทางขวา ทางขวา นี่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  ตรงนี้ ตรงนี้ อ๋อ เราไม่ได้ตาฝาดทุกคน นี่นี่นี่ โอ้โห 42 damage จังหวะนี้ แก่นซากุระ โอ้โห ดูดิ ประเด็น โอ้ยโอ้ย เกือบตุยทุกคน พันยาก่อน โอ้โห เขายิงแรงจัด จังหวะนี้ครบให้เพื่อนค่ะ โอ้ เข้าหัวไป104 จัดไปเพื่อน ดันไปเลย ดันไปเลย เข้าหัวไป104แล้ว นี่เลย โอ้โห หัวล้วนทุกคน ไหนอีกคนนึง โอ้ย อีกคนนึงอยู่ตรงนี้นี่นะ ไหนวะ ตรงนี้ ตึ้มตึ้มตึ้ม ตึ้มตึ้ม โอ้โห โหดมาก เดี๋ยว เพื่อนเราเป็นไรอะ <laughs> เขาตุยแล้วเพื่อนเราแบบเหวอนะ เหวอนะ ขอโทษแทนน้องด้วยนะคะพอดีว่าน้องเราแบบว่า เหวอไปนิดนึงนะคะ โอเค เราต้องไปชุบน้องก่อน เย้ โหดมาก skill เด็ก rank โหดมาก แต่ว่าเรานะคะ เอา skill อันนี้มาไม่ได้เอาลูน่ามาเลยนะ ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าแบบว่า3 skill ก็เต็มแล้วอะ ก็เลยเอามาแบบนี้เลยนะคะ จริงๆปกติจะถนัดลูน่ามากกว่า แต่ไม่รู้จะเอาลูน่ามาแทน skill อะไรดี <laughs> เพราะว่าเหยี่ยวกับเปิดจุดอะมันจะคู่กันทุกคน แล้วก็ skill เจาะเกราะอันนี้นะคะ ก็จะแรงมากขึ้นนะคะ อุ๊ยอ่ะอ่ะอ่ะตกใจอ่ะ ตุยเลยทุกคน อะไรอ่ะ เขามาแต่ไหนอ่ะ โอ้แล้วเขามี2คนนั้น ถ้าเรารอดจากคนเมื่อกี้เราก็น่าจะโดนลุมอยู่ดีทุกคนเงี้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวให้น้องไปชุบ เดี๋ยวให้น้องมีหน้าที่ชุบค่ะ ชุบเรา มาเลย ไปกันต่อ เราพุ่งลงไปเลยค่ะ มา ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราใส่เลย หยิบมาแล้ว หยิบ อะไรนะ ทอมสันลูกรัก หยิบทอมสันลูกรักมาแล้วค่ะ เราจะต้องไปหา ปืนของเราอัพ3โอ้ย นี่ไง อุ้ย ทุกคนเขาขี้โกงอ่ะ เรายังไม่ทันถึงพื้นเลยอ่ะ เขาก็ยิงหัวแล้วทุกคน แย่มาก แบบนี้แย่มาก ชุบหน่อย เพื่อนๆชุบหน่อย เพื่อนๆชุบหน่อย เย้ มีคนไปชุบแล้ว <laughs> เกิดรอบสอง เกิดเก่งนะเนี่ย อ๋อ ทุกคน เราไม่ได้ตุยบ่อยค่ะ เราอยากโชว์น้องจิ้งจอกเก้าหางให้ทุกคนดู เย้ น่ารักมาก จิ้งจอกเก้าหางน่ารักมาก นี่ไงให้ทุกคนดูหลายๆรอบนะคะ เพราะว่าถ้าเราแบบไม่ตุยนะคะ เราก็จะได้เห็นแค่รอบเดียว อุ๊ย นี่ไง นี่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 เรียบร้อย ตึ้ง มาดี มาดี จังหวะนี้ยังไง โอ้โห แล้วเขาเข้าไปครับ เขาเข้าไปแอบ เขาจะรอแนบเราแน่นอน จังหวะนี้เราก็เพิ่มยาไปก่อนเลยค่ะ ตึ้ง <laughs> นี่เรียบร้อย เก็บของช่ำ จังหวะนี้เก็บของช่ำ โอเค เดี๋ยวน้องพาไปหาฟาร์มาสหน่อยนะคะ ฟาร์มาสเอาสามของเราคู่กับ skill เด็กแรงของเรา ฟาร์มาสจะหายไม่ไล่ <laughs> โอเคค่ะ นี่เลยทุกคน เยี่ยมยอดยอดเยี่ยมมาก ไปกันต่อทุกคน โอ้โห ของอยู่นี่อะไรอ่ะ โอ้ย เท่เท่เท่ skill แต่ละ skill อ่ะ เราแยกไม่ออกเลยว่า skill ไหนคือไหนอ่ะ เราไม่ได้จำอ่ะ คือเราแบบได้ skill มาแล้วเราก็ลองกดดู แล้วพอกดถ้ากดได้เราก็เล่น แต่ถ้าเรากดไม่ได้เราก็ไม่เล่น <laughs> เราจำไม่ได้อ่ะ นี่น้องให้เหรียญเรามา เราจะไปต้องซื้อเกราะนะคะ เอ๊จำเป็นจะต้องซื้อเกราะ เพราะว่าเกราะ2นี่คือ ยิง2นัดตุยอ่ะ เราโดนโทเก้นเกราะ2ไปอ่ะ2นัดตึ้งตึ้งเกราะเรากระจุยเลยอ่ะ เกราะ2อ่ะ เหมือนไม่มีเกราะเลย แย่มาก
A few moments later.
โอเคค่ะ วงบีบมาประมาณตรงนี้นะคะ airdrop มีคนเก็บครับทุกคน ไปกันเลย น่าจะไม่ถึงนะคะ airdrop เพราะว่าเดี๋ยวเราน่าจะลงโคบอยู่ไกลๆ นี่เลย ไม่โดน นี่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 ดูดิทุกคน แรงเกิน แรงมากอะ ดูดิ damage 83 คือแบบอันนี้น่าจะเกราะแตกนะคะ ดูทรงไม่มีเกราะ damage อย่างเยอะ อันนี้มีเกราะนะคะ 49 สูงสุด เวอร์มากทุกคนเวอร์เกิน โอเค พันยาซ่อมเกราะอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาช่วยน้องข้างหลังนี้ หลังจะเข้าเราจริงๆแล้วเรากลัวหลังเข้ามากจริง โอเค เก็บของให้เรียบร้อยนะคะ นี่นี่นี่ กระสุนฟาร์มาสจำเป็นจะต้องเก็บไว้เยอะๆนะคะ เราจะได้ โชว์ skill เด็กแรงให้ดู นี่นี่นี่ทางซ้ายค่ะ ไหนไหนไหน ไปไหนแหละ คาถาเพลิงปลุกไฟยักษ์อ๋อเขาโดด เขาดีด อ่ะแล้วเราก็โดดมา นี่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 ว้าว้า56 damage เมื่อกี้ค่ะ โอ้โห ทุกคน บอกเลย skill เด็กแรงนี้ใครคิดวะ แต่ว่ามันเวอร์จริงนะ ปกติเราก็ใช้ skill นี้นะคะ แต่ว่าตั้งแต่ไคลอส nerf นะคะ เราก็เลิกใช้ไคลอสไปนะคะ ตึ้ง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 โอ้โห ไม่ได้สวนอ่ะทุกคน ice wall ice wall ไม่ทันตั้งอ่ะ ตุยแล้วทุกคน เออ หรือว่าที่เราโดนยิงเราก็โดน skill เด็กแรงวะ <laughs> เราก็ไม่ได้สวนเหมือนกัน ข้างหลังค่ะ นี่ เพื่อนเรากำลังจัดการอยู่ เย้ ไปกันต่อ เก็บของสักนิดนึง ดมทุกศพ โอเค เพื่อนเรามีเท้านี่ไง มีคนเพิ่งโดนใหม่ ยิงไม่ทันนะคะ เพราะว่าเขาโดนหลังเขาอ๋อเพื่อนเราน่าจะจัดการไปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทางซ้ายนี้นะคะ นี่เลย โอ้โห แรงเกิน 76 damage ทุกคนเมื่อกี้เห็นไหม เวอร์มาก ไหนขอเก็บของบ้างดิ มีอะไรให้เก็บไหม ตรงนี้คือตุยแล้วใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหมคะ ตรงนี้ตุยแล้วใช่ไหม ไม่รู้ด้วย เพื่อนไม่บอก <laughs> เพื่อนไม่บอกอ่ะ โอเค เขาอยู่ฝั่งเขาฝั่งตรงข้ามค่ะ นี่ มา เดี๋ยวเราจะปล่อย skill ให้ดูทุกคน ดูดิ ไม่รู้นะมันกี่เมตรนะ แต่มันไกลมากทุกคน skill อะดูดิข้ามเขาอะ เวอร์โอ้ย อันนี้ skill เด็กแรงของเราแรงมากทุกคน เอาอันนี้เขาจะมาชุบเพื่อนค่ะ ไหนไหนไหนรักเพื่อนเหรอ เจาะ ice wall ซะหน่อย ไหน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 เพื่อนเจาะ น้องๆเจาะ ice wall ให้พี่หน่อยครับน้องๆ กลัวกระสุนหมดนะ <laughs> อะไหนไหนกระสุน โอ้โห พูดว่ากลัวกระสุนหมดน้องก็ทิ้งกระสุนให้เลยเวอร์มาก จังหวะนี้เจาะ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 โอ้ย43 damage ทุกคน เวอร์จริง แต่เราเบี้ยวมาทางซ้ายนิดนึงนะคะ นี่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 ยิงโดนยิงโดน เรียบร้อย เอ้า มีคนลัด เย้ แต่ว่าชนะแล้วทุกคนดีใจมาก เย้ นี่บวกตั้ง 44แน่ เยอะมาก เยอะเหรอวะ น้อยนะ <laughs> 8 kill ทุกคนที่หนึ่ง เย้ ดีใจมากเลย โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับน้องสกายวิงจิ้งจอกเก้าหางนี้นะคะ กับ skill เด็กแรงของเราโหยโหดเกินโหดไปบางทีอะมันแรงเกินเนาะทุกคนแล้วฟาร์มาร์นี่คือแรงมาก ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดใจแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน